สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่กันในเกม Roblox แบบสนาม The Strongest Battlegrounds นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมนะครับ อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่มีคนเข้ามาเลย ดูดิเนี่ย เนี่ยเด้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีผมคนเดียวสตีฟสี่แปดหนึ่งสองห้าเนี่ย โอ้โห ผมอยู่คนเดียวผมเหงามากนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเป็น เป็น เอ่อทัศมิกินะ ซึ่งซึ่งเหงามากเลย เพิ่งเข้ามาปุ๊บ โอ้โห สบายเลยไม่มีใครมากวน แต่มันก็เหงาอะ เดี๋ยวเราจะมาเอาพลังบ้าคลั่งนะไป มานี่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 อย่าไปไหน นี่ขัง แล้วก็ทึบแล้วก็ความกดแค่ของพายุ มาฮ่า ดู skill มันไม่ค่อยโหดนะเออใช่ปะ แต่มันก็โหดอยู่แหละ เอ้าไม่กระโดดทุบอ่ะ ไม่กระโดดทุบล่ะ มานี่อะ skill อันฟินิกพลัดดัง ผมลืมกดรัวๆโอ้ยตัดต่อนะครับรอมันมันรอ cooldown โอเค cooldown ก็จะเสร็จแล้ว มา โอ้โหจะไปกด มา ไป นี่ได้แล้วพาฟินิก เฮ้ย มานี่ เออตูม โอ้กำแพง ไป แต่มันก็ดีนะไม่มีเพื่อนมากวน ไม่เหมือน ไม่เหมือน ไม่เหมือนตอนภาคหนึ่งภาคสองนะ ตอนนี้มาเป็นภาคสาม โอเค ไป มานี่มานี่จะไปไหนอย่าไปไหนเด้อมานี่ กดไม่ได้ แล้วก็ต่อย เขาบอกว่ามันสามารถสวนกลับได้ด้วยนะแต่มันต้องเป็น วี ไอ พี หรือเปล่าไม่รู้ ผมก็ไม่รู้แหละ อืมมามันพุ่งมาปุ๊บแล้วก็ถอยหลัง แล้วก็อยู่นี่อืม อีกพายุ แล้วก็ปิดปิดท้ายด้วย skill นี้พลัดดัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งก่อนมันไม่โดน นั่นไงเป็นอย่างที่คิด เออว่าไงดีเอา skill ไหน skill นี้กันนี่ skill แรก นี่ กำปั้นแยกหิน เป็นไงล่ะ <laughs> น็อกเลย ยังไม่ยังไม่มา อยู่ไหนอะ นี่ คอมโบในตำนาน ไม่โดน ผมชอบใส่ skill ไม่ค่อยโดนนะ ขอโทษด้วยนะคะ <coughs> เอ่อพลัดดัน อืม ปัดปิดท้ายด้วย skill นี้ skill หนึ่ง นี่นี่กับบัตเตอร์ฮิตนี่เป็นไงเป็นไง โอ้คูมจะเกิดอยู่ตรงไหนเออนี่ไง มานี่ เอ้ย ไม่โดน ไม่โดนอะไรก็ไม่โดนนู้ ไม่กระโดดทุ่มอ่ะมันไม่กระโดดทุ่มอ่ะทุกคน ใครใครทำกระโดดทุ่มเป็นบอกคอมเมนต์มาหน่อยนะเพราะผมไม่ค่อยทำไม่ค่อยเป็น อืมอืม อ้าวคุณเมย์ เฮ้ยเต็มแล้วทุกคนมาดูกันเลย ฉันคือทัศนกิจร่างผู้ชาย เยี่ยม อ่ะ skill skill ที่สอง อืมอะไร เอ๊ะไปกับหินเหรอ หิน อุ้ม โอ้ my god skill สามล่ะ อ๋อ ไม่ใช่เฮ้ย เฮ้ย วัดจริงจังไม่ใช่นะ มันเอาไฟหรือเปล่า โอ้ทุบกะโหลก ที่เห็นนะมันทุบกะโหลก เออทุบกะโหลก skill สี่ skill สี่ไง พุ่ง ตะเกียงเหรอ เออใช่ตะเกียง skill หนึ่งอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันใกล้หมดแล้วเดี๋ยว skill หนึ่งโอเคทันอยู่ คืออะไร กูก็บอกว่า อืม เรียบร้อยเอายังรอดอยู่อีก skill มัน damage น้อยมากเลย อืม อ๋อนี่ นี่ skill ฆ่าคุณ ปีเป็นไงล่ะ โอเคนะเปลี่ยนตัวดีกว่าเอาอะไรดีอะ นี่ดีกว่า กระบองเหล็ก อยู่ดีๆมันมาอยู่เซิร์ฟเวอร์คนเดียว แต่จริงๆผมไม่ได้อยู่เซิร์ฟวีนะเนี่ยสาบานเลยไม่ได้อยู่เซิร์ฟวีสาบาน ถ้าเซิร์ฟวีอ่ะ ผมคงบอกทุกคนเลยล่ะแต่เนี้ยผมไม่ได้อยู่เซิร์ฟวีนะ เออแต่มัน ทำไมมันอยู่คนเดียวเหงาไหมเนี่ย ผมเหงาอ่ะ เฮ้ยแต่ก็มีโกคูมาเป็นเพื่อนแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ฉันแกสมควรตายแล้วล่ะโกคู รู้เปล่าโกคูอ่ะเขาตายมาเป็นพันรอบแสนรอบแล้วนะ พันรอบหมื่นรอบแล้ว แต่เขาก็ยังรอด เพราะอะไรไม่รู้ ครับ นี่บอลฟาว คุม เอาชนะ <laughs> ไม่เดิน <laughs> อืมถ้าเอ้ยผมยังไม่ได้ดูดูชาตินี้เลย ถ้าฟินิก ว้าว ตีตูด <laughs> เอาไม้กระบองตีตูด บวกเลยครับ แรงนะดู ไม่ไม่ไม่เคาะหินแล้ว อืมไม่โดน ตามนั่นแหละครับไม่โดน กระดานสแลบ เฮ้ย หินกระจายเลย โอ้ยโทรศัพท์ โทรศัพท์เป็นไรไหม โอ้อันนี้ไงเรา เฮ้ยนี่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 ใจดูทักที เอ๊ะเอ๊ะยังลุกขึ้นมาอีกเหรอนี่ไอ้ skill ที่โหดที่สุด นี่นี่ อุ้ม ยังรอดอีกฮาฟินิช What the นี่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 เอาไม้กระบองฟาดตูดนี่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเอาไม้กระบองฟาดตูด โอ้ยโถเท่นะเท่นะเท่นะโชว์หล่อนะโชว์แอคนะ แอคก็ต้องโดนนี้ นี่อุ้ยอันนี้มัน combo เนี่ย combo ที่แบบแบบต้องโดนนะ skill เลยไม่ค่อยโดนนะ ผมไม่รู้ระยะด้วยไงเออประเด็น โอ้ทุบ นี่ทุบทุบบอลฟาว นี่โดนเต็มเต็มนี่นี่เป็นไงเราแล้วก็เป็น skill นี้ แล้วก็มันลุกขึ้นมาแล้วก็ skill นี้ มา นี่ combo หรือเปล่าไม่รู้เอามันกระบองฟาดตูด เฮ้ยน่าจะไม่ใช่นะ combo ไม่ใช่ อุ้ยนี่นี่นี่ โอ๊ย เอ้า มันมันเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ทุกคนมันเด้งไปตรงนู้นไม่ใช่เหรอทำไมมันตรงเนี้ย เอ๊ะเดี๋ยวผมตาฝาด ไม่โดน โดนสิ นี่แน่ จะไปไหนโกคู ไม่โดนตามนั้นแหละครับ มันกระโดดทุบยังไงอ่ะผมทำไม่เป็นอ่ะทุกคน เดี๋ยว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 ลองดูดิเอาใหม่ดิ ตีสองครั้ง เอาใหม่ ไม่ได้ทุกคน มันกี่รอบแล้วนะ อืม แกลนสแลป ไม่โดนตามนั้น ไอ้ เฮ้ย ปั๊มขึ้นเต็มแล้วเหรอ เออยังไม่ทันเห็นเลยมา อุ้ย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  เจ็บไหมนะ อะไรเนี่ย ลากกระบอกไม้อุ้ยอุ้ย ตูมฟาด ฟาดสองฟาดหน้าสอง เออ เดี๋ยว เอามันยังรอดอีกเหรอ มันยังไม่ตาย เอาเสียเวลาตั้งเยอะเลย ไม่โดน skill นี้ นี่ มันไม่มี skill ไหนอลังการเลยฮู้ มีแค่อลังการก็น่าจะ skill สามมั้ง <coughs> เล่นตัวอื่นดีกว่า <coughs> เล่นอะไรไซบอกไหม เออไซบอกเอือ หวังว่าจะไม่มีใครเข้ามานะ ถ้าเข้ามาเนี่ยโดนแย่ง จะเสียว่าเขาจะใจดีกับเรา ใจดีก็บ้าแล้วเซิร์ฟเวอร์ธรรมดาเนี่ยก็ ตียิงจ่อหัว ปืน อาร์ บี จี ผมไม่เคยดูท่า Phoenix skill สี่เลยเป็นยังไงดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยการแบบ เวลาพุ่งลงไปใช่ไหมแล้วก็กระโดดขึ้นมาแล้วก็หมุนตัวแล้วก็ยิงไปข้างล่างทุ่มเนี่ย ไม่ใช่ละมาการจุดระเบิด ถ้าใช้สองครั้งน่าจะแรงขึ้นนะ เคยใช้ละ ผมชอบกระโดดยิงมากเลย มันเท่นะ แต่มันเล็งไม่ค่อยแม่น เอาจริง เฮ้ยคอมโบปะเนี่ยมันขึ้นเร็วนะ น่าจะใช่นะเดี๋ยวลองกดสองครั้งดิ ไม่ได้ มันก็เหมือนเดิมนะแล้วกดสองครั้งนะ เดิมอะ ถ้าฟีนิกซ์ skill ฟีนิกซ์ เนี่ยมันการแบบกระโดดขึ้นไปแล้วก็หมุนตัวแล้วก็ยิงลงมา ยิง missile กระโดดยิงเท่ๆยิงเจาหัว ตูม ดำน้ำจัด เฮ้ยทำไมวันนี้มาแปลกแฮะไม่เห็นกระตุกเลย มี อืมเป็นไงเรา อุ้ยใกล้เต็มแล้วถ้าฟีนิกซ์มาเลย นี่ เต็มเรียบร้อย มาผมยังไม่เคยดูดูจีจีนอสเลยนะเนี่ยมันเป็นยังไง อุ้ย ตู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 มีเพลงด้วยเนี่ยติดแล้วก็ติดไปเนี่ย เอ่อ skill แรก เอ้าจะรักใกล้อ่ะ วู้ skill สอง อุ้ยอุ้ย อุ้ย skill นี่เคยเห็นอยู่นะ ในการ์ตูนอะ เป็นแบบเตะใช่ป่ะเออเตะ ดีเลยโอ้ ตาย สุดท้ายแล้ว skill เผาไหม เป็นไงผมไม่เคยขึ้นโอ้ โห อะไรเนี่ยเลเซอร์ สุดท้าย skill นี้ โดนโดนบอกเลยผมโดนแน่โดนแน่ อยู่ดิ โอ้โห ผมอย่างโหดอะ โคตรโหดเลย ฮะ เลือดเหลือแค่นี้ยังไม่ตายอีกเหรอ What the ปิดท้ายด้วย skill นี้ โอ้เล่นไปไซตามะดีกว่านะครับ เย้ โหดมากเลยเจนอสอะใช่ปะ แต่ผมว่าไซตามะก็ยังดีกว่า แต่ผม combo เป็นแค่สอง skill นะ ก็คือ skill สองกับ skill หนึ่ง combo ก็คือ skill แรกใส่ skill สองแล้วก็ skill ต่อมาแต่นี้ แต่ skill ต่อมาไม่รู้อะไร ทำเป็นแค่อันนี้แหละ อืม combo นะ เวลาเรา combo อ่ะโหมดจริงๆมันจะเต็มมันจะเต็ม มันจะเต็มง่ายขึ้นนะ พัก อืม มัดปกติ อุ้ย สั่นสะเทือน ยังไงเล่า ไป พักอืม อืมเฮ้ยแป๊บเดียวเต็มแล้วเหรอ เฮ้ยดูดิหมดจริงจังข้างล่างเห็นป้าทุกคน เนี่ยแป๊บเดียวเต็มแล้วเนี่ย โอ้ง่ายดายฮะ สุดยอด เรียบร้อยเลือดกระจาย ทำเขียงหมูเรียบร้อย มา มาเดี๋ยวผมลองใช้ skill skill นี้ดูนะ skill สี่เอ๊ะไม่เอาดีกว่า skill skill นี้ดีกว่านะ skill หมัดหมัดร้ายแรง นี่ยังไม่เคยใช้เลย มีเพลงญี่ปุ่นด้วยฮะ เฮ้ย โอ้โหแรงกว่า skill หนึ่งอีก โอ้โห ผมบอกเลยมันน่าจะยังไม่แตะดัน เห็นไกลๆเลยตัวดำๆ เฮ้ยทำไมมันยังไม่ตายอ่ะต้นไม้หายหมดเลยดูดิ โอ้โห โหดโหดกว่า skill หนึ่งแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ มา combo combo นี่ combo ในตำนาน โอเค เดี๋ยวตัดต่อกันมันไกล โอเค combo combo ขี้เกียจวิ่งมากเลยผมเนี่ยบางคนที่ขี้เกียจวิ่ง เฮ้ย uppercut นี่คืออาวุธที่อันตรายที่สุดในเกม เฮ้ย baby มากเลย เรียบร้อยเลือดกระจายเอ้ยแป๊บเดียวเต็มแล้ว <laughs> มาเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ skill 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 สี่ดีกว่า เอ๊ะ skill ไหนดี skill หนึ่งใช้แล้วเหลืออีกสาม skill ที่ยังเอ้ยเหลืออีกสอง skill skill สี่กับ skill สอง อืม skill สองก็กัน เฮ้ยอะไรอะ อะไร เฮ้ยเฮ้ยคุณคุณ ตูม เฮ้ย คุณคุณอยู่นะอยู่นะเคยเห็นในอนิเมะอยู่นะ มันมีหรือเปล่าจำไม่ได้ น่าจะมีดิ ไม่มีไม่ได้ ไม่มีมันก็ไม่เหมือน เออไม่เหมือนในอนิเมะหรอก combo ในตำนาน โอ้โหแป๊บเดียวขึ้นเร็วเลยอะดูดิทุกคนด้านล่างไป อยู่ในเซิร์ฟเวอร์คนเดียวมันยิงนี่เอง อืมสั่นสะเทือน ขี้เกียจวิ่งมาก หมาก็อยากจะกินซะ เฮ้ย อืมไม่โดน กำแพงล่องหนเหลืออะไรเนี่ย อืม แล้วก็ combo combo เอาสไลด์เลย combo ปึ๊บ ไม่ได้แล้วแป๊บเดียวเองแล้วจะมาใช้ skill สี่นะ skill ครบอันนี้ เอ่อ อื ตาย <laughs> ตายแล้วจัดให้อีก skill สี่ยังไม่เคยใช้เลยเป็นยังไงเอ่ย ฮึฮึฮึ อะไร คืออะไร ว้าว ทุบพื้นเหรอ เออใช่ฮึ ฮึ อะไร โกคู ช่วยด้วย โอ้ยกระตุก อะไร บอกนะหมัดนั่นไง เลือดกระจาย อ่ะแล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะ What the โอเคนะทุกคนเดี๋ยวต่อมาเราจะมาลองเล่นนินจาดูนะเออดูดิ เขาบอกนินจาผมยังไม่เคยเล่นเลย นินจาเป็นยังไง skill แรก เฮ้ยโหดอยู่นะ skill สองล่ะ เตะลงกด อ๋อเคยเห็นอยู่ลูกเตะใบมีดไงเออ skill สาม เฮ้ย เป็นใบมีด skill สี่ระเบิดต้องน่าจะเยละไก่ใช่ไหม อือใช่แต่ไม่โดน เอ้ย เย็น มานี่เห็นกดนี่ skill ก็ไม่ค่อยโหดเลย คุณเห็นฉันไหม เรียบร้อยกลายเป็นเขียงหมู นี่อุ้ยอย่าละใกล้ก็ได้นะครับอย่าละใกล้ก็ได้ warp เป็นการ warp เลยนะ อืม กระจาย ชิง มันมี combo ฮะ ครับ อาจจะมีเสียงรบกวน เฮ้ย มันน่าจะ warp ได้หรือเปล่ามันมันน่าจะมีเรียง skill ด้วยนะ อย่าละไกลเกินไปน่าจะไม่ได้ มาชอบ skill หนึ่งดูดิเท่มากเลย skill หนึ่ง skill สามก็ชอบนะแต่ว่ามันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่แต่ก็เท่อยู่แหละ ระเบิด เล่นจนเครื่องร้อน เออ ติดขึ้นมาเออเออ มี skill หนึ่ง ชิงสับเป็นชิ้นๆ damage ก็มีอยู่นะครับ เอ่อ skill Phoenix เอาท่าอะไรดีท่าสีไหม ก็เหมือนเดิมใช่เหรอ เออ เหมือนเดิมนี่เอียบเลย เตะลมกด เออมันเป็นการ warp เออ skill หนึ่งชิง มีมีเสียงเสือร้องด้วย ชิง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  ก็เตะเตะไม่ได้กระโดดพุ่ม ตี skill Phoenix ท่าหนึ่ง เป็นยังไง ลุกขึ้นมา โอ้โหอุ้ยเต็มแล้วมาเลยคุณเห็นฉันไหม คืออะไร วิชาเลือดศูนย์ <laughs> ไม่ใช่ วิชาเลือดศูนย์เหรอไม่ใช่ เป็นไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย ชิง ตรงบนคืออะไรเนี่ย ไม่เห็นไม่เห็น skill สี่สี่สี่เส้นเลย skill สี่ล่ะ วิชาเลือดศูนย์ <laughs> ไม่ใช่ ชอบ skill หนึ่งอ่ะดูดิ มาปิดท้ายด้วย skill นี้อ่ะอ่ะเสียเวลาไปเกิดเร็วๆโกคู ไม่ <laughs> เออมันวิ่งเร็วเหลือเกินต่อไปเล่นอะไรดีครับ เล่นอะไรอ่ะ อืม เล่น เล่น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 อาจารย์ใบมีด ยังไม่ได้เล่นเลย วันนี้ผมจะไม่เล่นกาโร่นะเพราะว่าผมเคยเล่นไปแล้ว ที่จริงไซบอกก็เล่นไปแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ดูเลยนะ ไม่ดูท่าเลยถ้าถ้าเอ่อ ไอ้นี่ ถ้า อะไรนะ ถ้า ไม่รู้อะจำไม่ได้ถ้า เอ่อ ระดับ โหมดจริงจังอะเออ หรือว่าอันตินั่นเอง ผมยังไม่ได้ดูนั้นไง ชิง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  อุ้ยเพิ่งเห็นใบมีดติดไฟด้วยเหรอแต่ว่าใบมีดกวนยังไม่เต็มเลยนะ น่าจะเป็น damage เพิ่มขึ้นแหละ แบบติดไฟเนี่ย เฮ้ยทำไมมันกระโดดขึ้นไม่ได้ เมื่อกี้นึกว่าจะได้ อุ้ยฟัน ไม่ แบง โหมาแล้วปัด ปัด ฟันเนี่ยฟันเออซี่โครง เอ้ย <laughs> คอมโบหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ สามสิบเจ็ด เอายังไม่ได้อีกเหรอ เดี๋ยวรอก่อนโอเค ได้แล้วเป็นไงดวน อุ้ย ใบมีดติดไฟเหรอ อุ้ย อืมมา skill หนึ่ง เป็นยังไงเอ่ย อะไร ว่ากระตุก เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นโงคุปะเนี่ยเป็นโกคุปะเนี่ย มา skill สอง เดี๋ยวรักเดี๋ยวรักไก่โอเค มา skill สาม ไม่โดน skill สี่ล่ะ อะไร เฮ้ยอะไรอะ จริงอ๋อตัดเส้นเลือดเหรอเส้นเลือดอะตอม อะตอมิก ผมขอปิดท้ายด้วย skill สอง skill สอง skill skill หนึ่ง skill หนึ่งพูดผิด skill หนึ่งเออ ขอปิดท้ายด้วย skill หนึ่งนะมันเท่ชอบ ไม่ชอบ skill หนึ่งอ่ะที่มันชิงมันเล่นโกคูปะเนี่ย เล่นโกคูชัดเจน ยังไม่ตายอีกโอเค อ๋อ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย